สวัสดีครับวันนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เตรียมตัวสอบรับราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ สำหรับหลายท่านนะครับ ต้องการที่จะสอบรับราชการส่วนท้องถิ่นนะครับและก็ต้องการจะสอบตำแหน่งที่ ข้อสอบไม่ยากนะครับอาจารย์ต้องใช้คำว่าข้อสอบไม่ค่อยยากและก็ที่สำคัญนะครับมีการเรียกบรรจุ รับราชการแทบทุกคนนะครับหนึ่งในนั้นนะครับอาจารย์จะแนะนำพวกท่านก็คือตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการระดับสองนะครับตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการระดับสองนะครับคุณวุฒิที่เขากำหนดนะครับตามระเบียบการสอบท้องถิ่นอ่ะเราจะมาดูกันนะครับ นี่นะครับอาจารย์จะลากทึบสีฟ้าให้ดูนะครับคุณสมบัติสำหรับตำแหน่งนี้นะครับว่าเขารับวุฒิอะไรบ้างนะครับอ่ะอาจารย์จะอ่านให้ดูนะครับ คุณวุฒิ นะครับคุณวุฒิที่ ในระเบียบการสอบเขากำหนดนะครับก็คือจะรับวุฒินะครับประกาศนียบัตรหรือวิชาชีพที่ อยู่ในระดับเดียวกันนะครับในทุกสาขาวิชานะครับที่กจก ทกอบตกำหนดนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเข้าใจเท่านี้ก่อนนะครับในส่วนนี้อาจารย์จะมาขยายความในส่วนของระเบียบเพื่อให้ท่านเข้าใจนะครับเป็น ภาษา ที่ทุกคนเข้าใจได้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของ คุณวุฒินะครับ หลายท่านนะครับอาจจะถามว่านะครับคุณวุฒิอะไรนะครับที่สามารถสอบตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการได้นะครับอาจารย์จะไล่ไปทีละขั้นตอนนะครับเพื่อให้ท่านเข้าใจนะครับอ่านะครับข้อหนึ่งก่อนนะครับข้อหนึ่งอ่า วุฒิที่สามารถสอบธุรการได้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของปวส ปวช ปตรีนะครับอ่าอนุปริญญาก็สามารถมาสอบได้นะนะครับอาจารย์ไม่ได้เขียนลงนะครับทำแต่ที่นี้นะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับอ่าปวชสอบได้แน่นอนปวสสอบได้แน่นอนปตรีสอบได้แน่นอนอ่าทีนี้นะครับปตรีสอบได้นะครับปตรีสอบได้ก็คือจะเป็นการลดระดับนะครับมาสอบในระดับหนึ่ง สองนะครับถามว่าเงินเดือนที่จะได้ อยู่ในระดับปตรีไหม ถึงท่านจะเอาวุฒิปตรีมาสอบท่านก็ได้ในระดับเงินเดือนที่อยู่ในระดับของปวสนะครับเพราะว่าท่านมาสอบในสายงานของปวส นะครับทุกท่านที่จะสอบปตรีนะครับให้ ท่านรับทราบในจุดนี้ด้วยนะครับว่าต่อให้ท่านใช้วุฒิปริญญาตรีมาสอบเจ้าพนักงานธุรการท่านจะได้เงินเดือน อาตามเกณฑ์ ของวุฒิปวสนะครับ มันจะมี เกณฑ์ฐานเงินเดือนของมันอยู่นะครับทีนี้นะครับเมื่อท่านรู้แล้วนะครับว่า วุฒิปวส ว่าวุฒิปวช ปวส ปตรีนะครับมาสอบในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการได้นะครับที่นี้นะครับเราจะมาดูในหัวข้อที่สองครับข้อสองตรงนี้นะครับคือ สมัครสอบได้ทุกสาขาอ่าคำว่าสมัครสอบได้ทุกสาขานะครับคำว่าสมัครสอบได้ทุกสาขานะครับ คือท่านเรียนจบเอกอะไรมาสาขาอะไรมาท่านสามารถสอบได้หมดเลยนะครับในส่วนของเจ้าพนักงานธุรการระดับหนึ่ง สองนี้นะครับแต่นะครับแต่ในคุณสมบัติมันมีหมายเหตุอยู่นะครับมันมีหมายเหตุบอกว่านะครับในทรานสคริปต์ของท่านนะครับในทรานสคริปต์ของท่านนะครับ เขาให้ท่านเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ไม่น้อยกว่าหกหน่วยกิตนะบางคนบอกว่าเอออาจารย์คือ วิชาคอมพิวเตอร์นะ เรียนวิชาอะไรบ้างเพราะว่าบางวิชามันไม่ระบุคอมพิวเตอร์ครับมันไม่ได้ระบุตรงๆว่า เรียนวิชาคอมพิวเตอร์มันเป็นวิชาอะไรที่ใกล้เคียงกันบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจ ตัวนี้ไม่ใช่สาระสำคัญครับท่านตัดไปเลยถ้าท่านไม่เข้าใจท่านตัดไปเลยท่านลงสมัครสอบไปเลย เพราะว่ามันมีอีกหนึ่งวิธีนะครับท่านสอบได้ท่านได้บรรจุแน่นอนครับต่อให้ท่านไม่มีหน่วยกิตคอมย้ำนะครับต่อให้ท่านไม่มีหน่วยกิตคอมหรือท่านมีแต่ไม่รู้ว่าหน่วยกิตคอมในทรานสคริปต์ของท่านน่ะ ครบหกหน่วยกิตตามที่เขากำหนดไหมท่านไม่ต้อง วิตกกังวลนะครับอาจารย์จะพามาดูในส่วนถัดไปนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้เรียนวิชาคอมหรือในทรานสคริปต์ที่อาจารย์พูดไปก่อนหน้านั้นนะครับว่า ในทรานสคริปต์ของท่านนะครับไม่มีวิชาคอมเลยนะครับหรือมีวิชาคอมไม่ไม่ครบหน่วยกิตที่เขากำหนดท่านจะทำอย่างไรนะครับท่านสามารถนะครับท่านสามารถไปอบรมนะครับไปอบรมวิชาคอมพิวเตอร์ได้นะครับสิบสองชั่วโมงนะครับอบรมวิชาคอมพิวเตอร์สิบสองชั่วโมงนะครับย้ำว่าถ้าไม่มีหน่วยกิตคอมท่านก็สามารถไปอบรมวิชาคอมพิวเตอร์ได้สิบสองชั่วโมงนะครับ ถามว่า นะครับคำถามมีต่อมาแน่นอนนะครับคำถามนะครับหลายคนอาจจะถามว่าอาอาจารย์การอบรมวิชาคอมพิวเตอร์นี่เราจะไปอบรมตอนไหนอาจารย์แนะนำอย่างนี้ครับท่านสอบผ่านแล้วท่านสอบผ่านท่านรู้ว่าท่านสอบผ่านตำแหน่งธุรการแล้วท่านไปอบรมเลยนะครับท่านไปอบรมเลยแล้วก็จะมีคำถามต่อมาอีกนะครับว่าอ่ะอาจารย์จะไปอบรมที่ไหนอ่ะ หลักสูตรที่จะไปอบรมนะครับก็คือ ท่านสามารถไปอบรมในส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์นี้ได้นะครับวิชาคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะจะเป็นสถาบันรัฐหรือสถาบันเอกชนนะครับก็คือสถาบันที่เขาเปิดสอนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ คือเอกชนเนี่ยเขาเปิดทั่วไปนะครับในจังหวัดต่างๆนี่มีหมดนะครับคือ สถาบันที่เขาเปิดสอนคอมพิวเตอร์นะครับถามว่าเปิดสอนคอมพิวเตอร์นะครับเปิดสอนคอมพิวเตอร์นะเราจะเรียนในด้านไหนอาจารย์อ่ะอาจารย์แนะนำแบบนี้นะครับ โปรแกรมที่ ต้องใช้ในธุรการก็จะมีโปรแกรม R Excel นะครับเป็นหลักท่านต้อง รู้จักนะครับถ้าจะสอบธุรการนะครับท่านต้องทำคอมพิวเตอร์เป็นเนาะ เมื่อท่านทำคอมพิวเตอร์เป็นในหน่วยงานส่วนท้องถิ่นก็จะใช้หลักๆก็คือจะคือ Word กับ Excel นะครับในการใช้ พิมพ์นะครับในการใช้จัดทำหนังสือต่างๆนะครับท่านต้องทำ Word กับ Excel ให้ได้นะครับดังนั้นเวลาท่านไปเรียน เอาชั่วโมงคอมพิวเตอร์นะครับสิบสองชั่วโมงท่านก็ไปเรียนในส่วนของวิชาพวกนี้นะครับให้มันเข้ากับความรู้ของท่านนะครับพอท่านได้ใบ อบรมครบสิบสองชั่วโมงมานะครับวันที่ไปรายงานตัวท่านก็เอาใบนี้ติดตัวไปด้วยคณะกรรมการเขาก็จะดูนะครับอ๋อ ท่านไม่มีหน่วยกิตคอมนี่แต่ว่าท่านไปอบรมวิชาคอมพิวเตอร์มานี่สิบสองชั่วโมงอ่ะเขาก็ให้ท่านไป รายงานตัวบรรจุผ่านครับเข้าเงื่อนไขทุกประการนะครับ สำหรับสถาบันที่อบรมคอมพิวเตอร์นะครับ สถาบันที่อบรมคอมพิวเตอร์ต้องเป็นสถาบันที่กระทรวงศึกษาธิการรับรองนะครับ คือพูดง่ายๆพูดง่ายๆอาจารย์จะพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าใครจะมาอ่า เปิดนะครับ เปิดสถาบันการสอนนะครับ ใบอนุญาตต้องผ่านกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เขาจะเขียนไว้อยู่นะครับ เขาจะเขียนไว้อยู่ คือมันจะมีรับรองอยู่แล้วนะครับ ถ้าถ้าท่านไปออกมาแบบเลื่อนลอยแบบนี้มันจะไม่ได้นะครับ ท่านต้องไปในสถานศึกษาที่เขารับรองด้วยนะครับ คือเอกชนนี่ครับ ใครจะมาสอนคอมพิวเตอร์นี่ครับ ท่านต้องไปจดทะเบียนให้มันถูกต้องนะครับ คือสถาบันพวกนี้เขารู้อยู่แล้วครับ เขารู้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่อาจารย์แนะนำเบื้องต้นเฉยๆว่าไปให้เป็นจุดสังเกตนะครับ ว่าเออสถาบันที่ท่านไปอบรมมานี้ก็นะครับ ก็ต้องผ่านการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ ถึงจะเปิดการเรียนการสอนได้นะครับ หลักการก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้ยากนะครับอ่านะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งนะธุรการนะครับที่รับเยอะที่สุดนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าท่านสอบผ่านท่านได้บรรจุเลยครับตำแหน่งนี้นะครับ